หม้อใบนี้มีผี หลายปีก่อน พวกชาวบ้านในหมู่บ้านที่ผมอยู่ ได้เหมารถไปทอดแหหาปลาที่ต่างอำเภอ คณะหาปลาไปกันหลายคันรถ สถานที่หาปลานั้นเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่อยู่ที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี พวกที่หาปลานั้นได้ปลามากน้อยแล้วแต่ฝีมือในการทอดแห บวกกับดวงว่าใครจะทำบาปขึ้นแค่ไหน ทอดแหก็ต้องได้ปลาสิครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติ แต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อนายดำ แกดันทอดแหได้หม้อมาใบหนึ่ง ลักษณะเหมือนหม้อตามหนังผีที่ชอบใส่ผีถ่วงน้ำยังไงก็อย่างนั้นเลย เพียงแต่ปากหม้อไม่มีผ้ายัน หรือมีผ้าอะไรปิดทั้งสิ้น เป็นเพียงหม้อดินเผาเก่าๆ สภาพยังสมบูรณ์ดี มีเพียงตะไคร่น้ำเกาะเขียวเต็มก้นหม้อ พวกชาวบ้านที่ไปหาปลากัน พากันบอกว่าอย่าเอาหม้อเลย ท่าทางดูน่ากลัวชอบกล แต่นายดำบอกว่าเขาไม่ใช่คนกลัวผี ตั้งใจที่จะเอาหม้อใบนั้นไว้ใช้ต้มยาสมุนไพรกิน เพราะว่านายดำมีโรคปวดเมื่อยเนื้อตัว จะต้องต้มยาสมุนไพรกินเป็นประจำ ชาวบ้านหลายคนพูดคัดค้านว่าไม่ควรเอาหม้อกลับบ้าน แต่นายดำปฏิเสธลูกเดียว ในที่สุดแกก็เอาหม้อใบนั้นกลับบ้านจนได้ ผ่านจากเหตุการณ์นั้นไปสามวัน ในหมู่บ้านยังไม่มีอะไรผิดปกติ พอเข้าถึงวันที่สี่ เป็นอะไรที่น่าแปลกมาก ที่หมาในหมู่บ้านเห่าหอนเสียงดังวังเวงในช่วงเวลาเที่ยงคืนพอดี ยายของผมรู้สึกรำคาญ จึงลุกขึ้นมาปิดหน้าต่างห้องนอน คุณพระช่วย ยายบอกกับผมว่าเห็นลูกไฟลูกใหญ่สีแดงเพลิง กำลังลอยไปทางบ้านของนายดำ ลูกไฟดวงนี้ถ้าจ้องมองดีๆ จะเห็นมีใบหน้าคนแก่แฝงอยู่ในลูกไฟด้วยครับ พอรุ่งเช้า ปรากฏว่าไก่ที่นายดำเลี้ยงไว้ตายยกเล้า ประมาณสิบตัวเห็นจะได้ ลักษณะการตายนั้นสยดสยองมาก เพราะไก่ที่นายดำเลี้ยงไว้ หัวขาดทุกตัว และเครื่องในของไก่ก็ยังหายเกลี้ยง อีกทั้งไก่ตัวซีดเหมือนถูกดูดเลือดจนหมดทั้งตัว ประกอบกับการที่ยายของผมเห็นลูกไฟประหลาดลอยไปทางบ้านของนายดำด้วยแล้ว ยิ่งทำให้น่าสงสัยว่ามันคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีๆสางๆกระมัง นายดำจึงรีบเอาหม้อประหลาดใบนั้นไปให้หลวงพ่อที่วัดช่วยตรวจดูว่ามีอะไรสิงสู่หรือไม่ หลวงพ่อหลับตาดูชั่วครู่ก็บอกว่าหม้อใบนี้มีผีสิงสู่ นายดำจึงได้นำหม้อไปเผาที่ท้ายวัด ไฟลุกแดงท่วมหม้อผี จู่ๆก็มีคางคกสามตัวกระโดดออกมาจากกองไฟ ชาวบ้านแถวนั้นตกใจกันใหญ่ เพราะไม่มีใครทราบได้เลย ว่าคางคกกระโดดออกมาจากกองไฟได้ยังไง แถมเป็นคางคกที่ตัวใหญ่มากๆ สักพักก็กระโดดหายไปไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าพวกเราก็ดูกันไม่ทัน นับว่าเป็นอาถรรพ์ประหลาดที่มากับหม้อใบนี้ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่แปลกเรื่องหนึ่งที่ผมได้รับรู้มา ผมคิดว่าของที่เราไม่รู้ที่มาที่ไป ก็ไม่ควรนำเข้าบ้านนะครับ